สวัสดีเพื่อนๆชาวต่อทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆทีมแข่งนะครับ ก็เก็บคะแนนสนาม 2 ของเราแล้วนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ battle ตั้งแต่รอบแรกรถเดินเงินเดินหน้าเส้น เขาเรียกว่ารถเชงภาคตะวันออกนะครับ ใครที่ไม่ได้รับชมสนามที่แล้วก็เจอกันสิ้นเดือนนี้ 27 กรกฎาคมนะครับ เกาะติดขอบสนาม หน้าเส้นบอกเลยว่าโคตรเดือดสนามที่แล้ว ไปกันเลยครับ รุ่นแรกนะครับ 56 ทรงลุงนะครับ ใครที่ใส่วงล้อเอสตองนะครับ สนามสุดท้ายนะครับ บอสใหญ่ของเราอัดฉีดเงินรางวัล 15,000 บาทนะครับ แถมได้เป็นแชมป์ในรุ่น 56 ด้วยนะครับ ประจำภาคตะวันออก แล้วก็แจกถ้วยนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ นี่ที่มีนางพริตตี้ยืนคู่อยู่นะครับ แจกถ้วย 6 เสาฟังดีนะครับ ถ้วยสูงนะครับ ถ้วย 6 เสาสูง 2 เมตรนะครับ ฟังดีๆครับ ถ้าใครได้แชมป์สนามที่ 3 นะครับ เราจะไปคะแนนสนามที่ 3 ที่เจ้าเงาะเดือนหน้านะครับ ถ้าใครได้ถ้วยก็ฝากเอารถมาขนถ้วยด้วยแล้วกันนะครับ สูง 2 เมตร ถ้วย 6 เสานะครับ สูง 2 เมตรนะครับ ถ้าใครได้แชมป์นะครับ เราเก็บคะแนน 3 สนามครับ สนามนี้เป็นสนามที่ 2 ของเรานะครับ บ้านฉางระยอง สิ้นเดือนนี้แว้นเต็มระบบ รถเชงเนี่ยนะครับ รุ่นที่ 2 นะครับ เป็นรุ่นรถทิปนะครับ เป็นรุ่นรถทิปนะครับ มีบังโคลนหน้าบังโคลนหลัง ติดต่อสอบถามผมได้ กติกาถ้าใครอยากจะร่วมสนุกยังทันอยู่นะครับ แล้วบอกได้เลยว่า battle กันตั้งแต่หน้าเส้นเนี่ย ในระยะทาง 180 เมตรเนี่ยนะ ผมบอกได้เลยว่าอยู่ที่ออกตัวและในเกียร์ล้วนๆเลย เพราะรถเป็นรถทางสั้นนะครับ ผมบอกว่ารถโคตรเยอะสนามที่แล้วเลิกแข่งตี 3 รุ่นสุดท้ายนะครับ เพื่อนๆจะได้รับชม class A ลงมาหวดด้วยนะครับสำหรับวัยรุ่นภาคตะวันออกนะครับ ท่านจะได้เจอตัวขี่ class A อย่างเช่นอาร์มระยองแบงค์บุญห่อนะครับ เขาจะมาโชว์ในรุ่น 72 ชัก 9 นะครับ เพราะว่ารถเยอะรุ่นนี้เป็นไฮไลท์ เป็น weight ใหญ่ของเวฟนะตอนนี้นะครับ battle ตั้งแต่รอบแรก สนามที่แล้วก็อาร์มระยองนะครับ ได้แชมป์ไป ก็เพื่อนๆที่อยากชม class A ลงประลองฝีมือหวดกับ class C class D เนี่ย เจอกันวันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคมนี้ ผมบอกเลยว่า เดือด เดือดมาก แล้วในแต่ละรุ่นนะครับ เงินอัดฉีดสนามสุดท้าย 15,000 บาททุกสนามนะครับ แล้วก็รับถ้วยนะครับ หารถมายกถ้วยกลับบ้านด้วยแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เก็บคะแนนสนาม 2 ของรายการ SMD นะครับ มากันเยอะๆ แล้วก็ในรุ่นแข่งมีนะครับ ประมาณ 13 รุ่นนะครับ เดี๋ยวจะเอาใบงานให้ดูนะครับ อันนี้เป็นรถเชง อันนี้เป็นรุ่นรถเชงนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ แล้ววัน 27 28 27 งานเราใช่ไหมครับ 28 เป็นวันหยุดยาวนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์หยุดยาวก็มากันเยอะๆครับ มาแว้นกันเยอะๆ มาดูรถแข่งกันเยอะๆนะครับ เอารถมาแข่งกันเยอะๆ มีรถประกวดด้วยนะครับ ก็ฝาก ติดตามผมนะครับ ใครอยากรู้กติกาหรืออะไรไงก็ กิ้งก้างหาผมได้เลยโดยตรง เจอกันสิ้นเดือนครับ บ้านฉางระยองสนามนี้ ผมจะไประยองเป็น สนามสุดท้ายของปีนี้แล้วครับ เนื่องจาก แผนงานก็เจออีกทีปีหน้าเลย ผมจะสัญจรไปเรื่อยสนามหน้าก็จะเป็นเจ้าเงาะชลบุรีนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ